ไปเอารถของฮาร์ดแล้วก็กลับไปกินส้มตำต่อ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆ ยายหนูจะตัดคลิปเป็นตอนๆนะ เพราะว่ามันยาวเนอะหลายเรื่องหลายอย่าง
ค่อยๆแซงแซงแบบเวิ้ง
วัยรุ่นนะ แค่ถึงวัยรุ่นที่ทำงานก็ออกมา ซูบารุ
ย่านนี้ก็จะเป็นย่านของ dealer ที่ขายรถยนต์ยี่ห้อต่างๆนะ ก็เยอะแยะเต็มไปหมด จะกระจุกกันอยู่แถวเนี้ย เราก็จะมาที่
Honda
Honda ศูนย์ Honda รถที่ฮาร์ดซื้อนี่คือรถอะไร Honda รุ่นไหน
Civic ครับ
Civic
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดปี 2022
Civic อะไรนะฮะ
Civic อะไร
ซีดาน
คือเมื่อตอนบ่ายเนี้ยนะ Dad เนี่ยสามียายหนูลุงชักเนี่ยเขาได้พาฮาร์ดกับพี่เอ็ม มาซื้อแล้วนะ มาเซ็นสัญญาเซ็นอะไรกันแล้ว ฮาร์ดก็เลยต้องลาหยุดงาน1วันนะไม่ไปทำงานไม่ได้ แล้วก็ มาทำสัญญาทำอะไรจนเรียบร้อยก็ใช้เครดิตของพี่เอ็มเพราะว่าพี่เอ็มเป็นคนที่มีเครดิตสูงนะหลังจากซื้อบ้านเนี่ยก็ไปซื้อรถของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะมาซื้อรถของ ให้ลูกชาย แต่เป็นเขาเรียกว่า co-sign ก็คือ เซ็นชื่อเหมือนรับรองเอาไว้ แต่ว่าชื่อรถเนี่ยเป็นชื่อของฮาร์ดของลูกชาย แต่ว่าพ่อเนี่ยเหมือนประมาณว่าค้ำประกันนะถ้าลูกไม่จ่ายหรือว่าจ่ายไม่หมดอะไรเงี้ยพ่อก็จะต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนั้นนะ ก็ใช้เครดิตของพ่อ ซึ่งเครดิตของพี่เอ็มเนี่ยดีเกือบที่จะสูงสุดนะ แล้วก็ สามารถที่จะซื้อรถได้ในเปอร์เซ็นต์ดอกของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 2.69 หรืออะไรเนี่ยนะประมาณนี้ ถ้าเราผ่อนที่ 70 72 เดือนนะจะอยู่ที่ 3 กว่า ถ้าเราผ่อนอยู่ที่ 60 เดือน จะอยู่ที่ ไม่ถึง 3 นะ แล้วถ้าอยู่ที่ 4 ปีคือ 48 เดือน ดอกเบี้ยก็จะต่ำลงมาอีกนะ ซึ่งฮาร์ดก็ยายหนูสอนออกไปบอกว่าหนูจะต้องเอาแค่ 60 นะ อย่าเอาถึง 72 เพราะว่า 1 ดอกเบี้ยแพง 2 เราผ่อนให้เขาปีนึงเนี่ยแทบจะฟรีๆไปเลย เหมือนกับว่าถ้าเราเอาที่ 60 เดือนเนี่ย เราอาจจะจ่ายเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณ 50 เหรียญหรือว่า100เหรียญอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีกว่าเราไปผ่อน อีก500เหรียญทั้งปีนะคือ72ก็เลยบอกกับหลานสอนหลานไปแบบนี้สามีก็จะให้เอา72ตะพืชเพื่อที่จะได้หลวมๆแต่หลานไม่ยอมก็คือเชื่อย่าแล้วหลานก็บอกว่าหนูจะเอาที่แค่4 ปีเท่านั้นนะแต่ว่าปู่ไม่ยอมปู่บอกว่าฟังฉันนะดูฟังฉันไหมคือปู่ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยให้หลานเนี่ยหลวมๆเข้าไว้ไม่ต้อง บีบรัดเข็มขัดจนเกินไปเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กเอเชียเนี่ยก็คือพวกลูกหลานยายหนูเนี่ยยายหนูก็จะบังคับให้ประหยัดในการใช้จ่ายนะไม่ซื้อเงินไม่ซื้อใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยนะซึ่ง ทางสไตล์ของทางอเมริกันเนี่ยเขาก็จะซื้อนู่นซื้อนี่อยากจะกินใช้จ่ายเที่ยวเตะกับเพื่อนฝูงแต่พวกเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของ เขาเรียกว่าเหมือนแรงงานนะเหมือนมาขายแรงงานน่ะถ้าเราตั้งใจซื้อบ้านเราก็จะตั้งใจเก็บเงินซื้อบ้านผ่อนบ้านถ้าเราจะซื้อรถเราก็ตั้งใจที่จะซื้อรถเก็บเงินซื้อรถนะเราจะไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย ก็พอตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาจะไปเอารถให้ จากอีกเมืองหนึ่งเพราะว่าพี่ฮาร์ดเนี่ยเลือกรถเอาไว้เป็นสีหนึ่งแล้วมันไม่มีเนี่ยสีที่สองแผนสองของเขาก็คือสีดำแต่ว่าที่ dealer เนี่ยมีอีกสีหนึ่งคือเป็นสีเทาฮาร์ดเขาก็เลยบอกไม่เอาเขาขอสีดำรอ2 เดือนเขาก็ยอม เสร็จแล้วเขาบอกเดี๋ยวฉันจะดู dealer ที่อยู่ใกล้ๆเมืองใกล้ๆนี่ก็ไปได้ที่ Mount Vernon นะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งพนักงานเนี่ย ไปเอารถขึ้นมาแล้วก็ มาถึงเมื่อไหร่เขาจะโทรบอกกับเราแล้วก็ให้เราลงมารับ ก็พอดีกลับไปก็ขึ้นไปบ้านพี่มดก็ไปทำอาหารอะไรกินกันโนะก็ได้รับข้อความมาว่ารถมาถึงแล้วนะเราก็เลยลงมารับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ว่า
ไหนอะไรอะไรกุญแจอะไร
กุญแจสำรองไอ้กุญแจของกุญแจหลักอยู่ในรถอีก2 นาที
อ๋อ ไหนดูเป็นยังไงมันมีพิเศษอะไรยังไง
อันเนี้ย
อ๋อ
ปกติแล้วว่ากุญแจตัวเนี้ยเวลาสตาร์ทอะใช้แค่กดใช่ไหม
เหมือนรถปู่
อันเนี้ยสำหรับ แบตเตอรี่หมด
อ๋อ
และบิดให้บิด
อ๋อ
แบบแบตเตอรี่มีปัญหาอะไรเงี้ย
อืม โอ้ทันสมัยเว้ยใช้ไม่เป็น ย่าแก่แล้ว มาแล้วนะครับนี่ รถ ของฮาร์ด มาเลี้ยวจอดให้แล้ว เราลงไปดูกันค่ะ
Girlfriend before you know it.
Yep, this is the front one.
Yeah,
ไปยืน ใกล้ๆ
and this is the passenger side. And you know something? I think I'll be the one taking the car home.
Yeah. I got everything all set up for you, so you guys are just good to go.
ขึ้นผิดทางแล้วฮาร์ด
ไม่ใช่
Let's see. We've got the main keys in it already in the glove or in the cup holder. Gave him the spare key.
อืม
There you go.
Nice.
Alrighty.
Congratulations.
2, 1. And there we go.
Nice.
One thing I will leave you with is
พ่อจะเห่ออะไรนักหนาเนี่ยพ่อ
นี่แหละ
Congratulations นะ Nice. ยินดีด้วยนะจ๊ะ หลานชายได้รถแล้ว
A lot of features.
โอ้ยเห่อกันใหญ่เลย
ไฟหน้านะไฟเลี้ยวหน้านี่ลองเปิดไฟเลี้ยวหลัง
เห่อกันใหญ่เลย เห่อกันใหญ่เลย
ก็ธรรมดาก็แบบนี้แหละว่าไฟแดง
ดูเจ้าของรถยิ้มหน้าบานเลยเนี่ย
<laughs> มันมืดเดี๋ยวไว้ถ่ายตอนเช้าอีกที
กด engine ทิ้ง
กด engine ที่ลูก
กดอ่ะ